ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
สวัสดีครับ วันนี้ตามดูผู้แทนตาม สส.น้ำหอม สุภาพร กำเนิดผล สส.จังหวัดสงขลา เขต 6 พรรคประชาธิปัตย์ ลงพื้นที่ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลากันครับ สืบเนื่องจากพี่น้องประชาชนตำบลคลองหอยโข่งได้รับความเดือดร้อน จากการก่อสร้างคลองชลประทานทำให้ไม่สามารถสัญจรได้สะดวก ท่าน สส.สุภาพร กำเนิดผล จึงได้ยื่นเรื่องร้องทุกข์ของชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลคลองหอยโข่ง เพื่อขอวางแผ่นพื้นข้ามคูส่งน้ำชลประทาน ไปยังโครงการชลประทานสงขลา และได้รับการตอบรับหนังสือมาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม โดยทางชลประทานอนุญาตให้ทางราษฎร ได้ทำการพาดแผ่นพื้นเพื่อทำการสัญจรข้ามคลองชลประทาน และเห็นควรตั้งงบประมาณการก่อสร้างสะพานข้ามคลองชลประทานได้เป็นการชั่วคราว โดยจะดำเนินการตั้งงบประมาณในปีต่อไป ในเบื้องต้นทาง อบต. คลองหอยโข่ง โดยนายภาสิทธิ์ สุขสันต์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหอยโข่ง ได้จัดตั้งงบฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน โดยได้จัดทำสะพานข้ามชั่วคราว เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งสะพานดังกล่าวได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รายงานจากตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ตามดูผู้แทนกิจกรรมของท่าน สส.น้ำหอม สุภาพร กำเนิดผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลา เขต 6 พรรคประชาธิปัตย์